โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Boy ไม่รู้นะครับผมพบกับผมเหมือนเดิมบอยไม่รู้แล้วก็อยู่กับเกมเจ็ดบาปก็ต้องบอกเลยว่า patch ใหม่นะครับ ได้อัปเกรดตัวละครเข้ามานะครับ ก็คือ The King of Fighter นะครับผมสมัยเด็กๆที่ตู้กดนี่เราช่ำเลย King of Fighter นะครับ เป็นเกมที่สมัยยุคแบบยุค สองพันนะนะครับ น่าจะรู้จักกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในตู้นี้จะมีตัวอะไรบ้าง ก็หลักๆ ก็จะเป็นตัวทั่วไปเลย แต่ที่พิเศษนะครับ ก็จะมีนี่ครับซารานุอิไมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพัดแดงนะครับ นมบึ้มบึ้มแล้วก็คนนี้น่ารักมากเลยนะครับอาเทนานะครับอาซามิยะอาเทนานะคนนี้น่ารัก ตรงนี้นี่ผมจำไม่ได้เป็นพ่อพระเอกหรือเปล่าโอเมก้ารูเกาคุซานางิเคียวนะครับพระเอกทีเด็ดของกล่องนี้นะครับทีเด็ดของตู้นี้นะครับโกเทอร์เขียวมีแต่คนบอกโกงผมก็ไม่รู้หรอกว่าโกงยังไงนะครับเพราะผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับแต่ว่าจะมาเปิดให้คุณผู้ชมดูซ่า damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์และลดเกรดท่าไม่ตายอันนี้คือ ulti เหรอเอกลักษณ์คืออะไรครับหากอัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้เผ่าพันธุ์แตกต่างกัน เพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอัศวินพวกพ้อง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เริ่ม turn รอบละเจ็ดเปอร์ถ้าเกิดว่าคนละเผ่าเฮ้ยเอาอยู่นะ passive มันโกงมากเลยเนี่ยโอ้โหโหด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 จัด โหดจัดครับ debuff ติดเป้าหมายนะครับท่าไฟปกติ สร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อเป็น damage ธรรมดาหน้านี้ตัวพระเอกไม่มีอะไรมากขอดู passive นะครับทุกครั้งที่เริ่ม turn มอบเอฟเฟกต์เผาไหม้สองอันแก่ศัตรูหมดอ๋อตัวนี้ธรรมดาสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดเจาะเกราะนะอันนี้เจาะเกราะแล้วก็ลดความสามารถด้านโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าพอเป็นขั้นสองนะครับไอ้ไอ้ท่านี้ท่านี้ท่านี้พูดผิดโอเค ulti มันนะครับสร้าง damage ธรรมดา เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ยแรงนะ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าแรงอยู่ passive หากอัศวินรอดชีวิตโดยเหลือพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถอน debuff ที่ ที่ติดอัศวินและฟื้นฟูพลังจนเต็มรวมถึงเพิ่ม stat ทั้งหมดโอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็น passive ที่พลิกเกมได้เหมือนกันนะครับอาเทนานะครับถ้าใครเคยเล่นนะครับไหลกระบน ไหลกระบนไม่รู้ใครเคยเล่นหรือเปล่า ฟีนิกซ์นะครับอันนี้เป็นสร้าง damage ธรรมดานะแต่ก็ถือว่าแรงนะคุณผู้ชมสร้าง damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีศัตรูห้ามหัน สร้าง damage เพิ่มเติมยี่สิบต่อเกรดท่าไม่ตายของเป้าหมายหนึ่งจุดอ๋อโอเคก็ถือว่าแรงนะครับแรงเหมือนกัน ulti ก็ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูเอกลักษณ์ครับหากอัศวินพวกพ้องสังหารศัตรูได้ใน turn ของพวกพ้องใน พี วี พี เมื่อจบ turn ลดเกรดท่าไม่ตายของศัตรูทั้งหมดสองจุดก็ใช้ได้อยู่ โอ้มีแต่ตัวดีๆแฮะไม่นะครับสร้าง damage และลดเกรดท่าไม่ตายเหมือนกันนะสร้าง damage เพิ่ม damage ที่สร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์ buff ที่ตนเองมี ulti อ๋อไม่ค่อยแรงมาก passive หาก skill ของอัศวินถูกเพิ่ม rank จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn อันนี้ผมงงนะครับโอเคก่อนจะไปตัวนู้นนะครับเราเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ skip เลยครับมันจะได้ไม่ช้า skip เลย มีคนบอกว่าโกงนะ ไอ้พวกตัวตัว King of Fighter อะ โอเค มาฮะคุณผู้ชม จากที่ผมดูเนี่ยสองตัวนี้น่าสนใจ สอง สาม ตัวเนี้ยน่าสนใจครับ หนึ่ง สอง สาม เอาจริง King of Fighter ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่เกาเทอร์ฮาโลวีนสีเขียวเนี่ยต้องมานะครับ ชิมลางชิมลางฟรี skip เลย อย่าไปรอ โอเค ไม่มีอะไร อ้อมีการันตีเหมือนกันเหรอรอบนี้ มาครับคุณผู้ชม หกร้อยสิบ เพชรนะครับหกร้อยสิบ เพชรนะฮะอัตราก็เพิ่มอยู่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับก็เพิ่มขึ้นมานะ เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่ ขอให้ได้ขอให้โดน let's go เหมือนจะแห้ง เอาอยู่ โอเค โหฟ้ามาเลยว่ะคนดู แพ้แน่ โดนแพ้ นั่นเนี่ยครับ skip เลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลา มาถึงชุดแรกก็แห้งครับ ถือดาบเต็มเต็มใบครับ ดาบเต็มเล่ม เอาอยู่ ว้าว มาแล้วหนึ่งตัวครับคุณผู้ชม มาแล้วหนึ่งตัวแน่นอน อ้าว คุณหลอกดาวเหรอ มันอาจจะเป็นแบบทองทองแล้วแบบแตกเพชรเนี่ยคุณผู้ชม ทองแตกเพชร เนี่ยแหละ ยังไม่ใช่ ยังนะฮะ เนี่ยแหละ อันนี้แหละเพื่อน เฮ้ย โอ้โห เอ้า รูเกาครับผม โอเมก้ารูเกานะฮะ ผมบอกกันเลยของจริง ของจริง เทพเจ้าตู้เลดอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องตลก มาแล้วฮะตัวแรก King of Fighter Omega รูเกา สวยๆครับ สวยๆ หนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้วครับ โอ้ ตากระพริบนิดนึง โอ้ ถือดาบเต็มใบ ตัวที่สองปะเนี่ย อาจจะมีตัวที่สองนะครับ โอเค ถือดาบเต็มเล่มนะครับ แล้วก็ ไอตัวปีศาจมันกระพริบตานิดนึง อาจจะได้อีกครับ อาจจะได้อีก โอ้โห ฟ้าว่ะ โดนแพ้โอ้ไม่แพ้เว้ยเฮ้ย ได้ลุ้นอยู่ โหไม่มีครับ โอเคนั่นก็ skip เลยแล้วกัน skip ไป โอเครู้สึกว่าถ้าผมกดบทนี้มันน่าจะมีการันตีหนึ่งครั้งหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อมันจะการันตีไอไออันไออันครึ่งหลอดใช่ไหมโอ้โหมีหมูมา จบแล้ว skip เลยครับไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นนะครับไม่ต้องเสียเวลาเราไปกันเร็วๆเหลือเพชรสี่ร้อยเก้าสิบเพชรครับ ไปครับ ถือดาบเต็มใบ โอ้โหกระเด็นเอาอยู่ เรียบ อ่ะอย่างน้อยก็มาตัวหนึ่งฮะอย่างน้อยก็เข้าฟอร์มตัวหนึ่งวะคือถ้าได้โกเทอร์เขียวเนี่ยผมว่าจบนะผมว่าเราคุ้มแล้วจริงๆโกเทอร์เขียว passive มันโกงมากเลยนะ มีหมูถือกิ่งไม้โอ้ skip อย่าไปรออย่าไปรอเปิดแบบ pro player ครับไปกันต่อไปกันต่อ มีหมูดาบเต็มใบ โอ้โหกระเด็นผม skip เลย มันให้เรามั้งไงนะเราอาจจะต้องแบบหยุดก่อนพี่ชายหยุดก่อน พี่ชายเปิดใหม่ ไป ได้ลูเกามาตัวเดียวเองเหรอโหเกลือเกิน อีกสองครั้งเราจะได้ได้เอ่อการันตีหนึ่ง เอส เอส อาร์ นะ โอ้โห skip ครับมันไม่ได้อ่ะมา วันนี้ได้ลุ้นอันนี้มีทรงอันนี้มีทรง อันนี้มีทรงครับ อันนี้เรามีทรงอันนี้เรามีทรง ทรงไม่ดีครับ ครั้งนี้แหละ เอ้า อ๋อนี่คือมันสุ่มให้เราเลยเหรอ <laughs> อ๋อกดแล้วมันได้เลยเหรอโอ้จบกันพี่ชาย ต้องมีผมว่ามันต้องโผล่มาอีกตัวหนึ่ง มาอีกแล้วหมูกระดาบเต็มใบมาอีกแล้ว ฮึบโอ้โหฟ้า skip เลยครับ โอ้ออกยากเหมือนกันนะรู้สึกดีที่เลิกนะฮะ โอ้เหลือสองร้อยแปดสิบเพชรครับคุณผู้ชม skip อันนี้แหละผมว่าอันนี้ได้ ผมมีความรู้สึกว่าอันนี้ได้ ยังไม่ใช่อันนี้ผมดูผิดยังไม่ใช่อันนี้นี่อันนี้ของจริงคืออันนี้ มาแล้วตากระพริบถือดาบ ตากระพริบถือดาบ ก็มาดิครับ อันนี้มีลุ้นครับอันนี้มีลุ้นเหมือนเดิมอย่างที่บอก บอกแล้วว่าได้ เอาดิ ไอ้หนุ่ม โกเทอร์เขียวโกเทอร์เขียวโกเทอร์ตัวที่สิบเลยครับตัวสุดท้ายเลย แปด เก้า โกเทอร์เขียว โกเทอร์เขียว อ๋อยังไอ้สัตว์ สิบใบสุดท้ายสิบเอ็ดอ๋อมันมีสิบเอ็ดเออใช่ เอ้ยมันมีสิบอะถูกแล้ว อ๋อ ก็ยังโอเควะ ก็ยังได้ King of Fighter นะฮะอาซามิยะอาเทนานะครับตัวนี้ไรกระบนไรกระบนสองตัวแล้วครับจาก King of Fighter ขอโกเทอร์เขียวแล้วก็ King of Fighter อีกตัวหนึ่งแล้วก็การันตีเท่ากับว่าผมจะได้ครบเลยไป ถือดาบเต็มเล่มเต็มใบ โอ้กระเด็นเอาหน่อย ฮึบไว้เพื่อน จบ เหลือร้อยหกสิบ หมูมา สกิปไป โอ้โหหมูมาถือดาบได้ลุ้นอยู่พอมีลุ้นอยู่ อย่ากระเด็นโอ้ เปิดได้อีกประมาณสามครั้ง เออ มีหมูอีกแล้วเอ้ามาครับมีหมูได้ยังไงครับผมมาแล้วมาอีกหนึ่งตัวครับมาอีกหนึ่งตัว สวนไปดิสวนไปดิสวนไปดิไอ้หนุ่มสวนไปดิ มาแล้วครับ ตอนนี้เราได้มาสาม เอ เอส อาร์ นะ กับ หกร้อยเพชรถ้าเราได้นี่อีกก็เป็นสี่ นะครับเป็นสี่ เอ เอส อาร์ ก็น่าจะก็คุ้มนะผมว่าถ้าตัวมันโอเคอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณใบที่หกใบที่เจ็ดนะครับ อ่าหมูออกไปแล้วอลิสหมูออกไปแล้ว อ่าต่อไปครับ โกเทอร์เขียว ได้น้องโม ได้สามตัวครับไม่ซ้ำกันเลยนะตอนนี้ผมไม่ซ้ำกันเลยนะผมไม่เอาแล้ว King of Fighter เพราะว่าผมสามารถเปิดกล่องแรกได้ผมขอโกเทอร์เขียวพี่ชาย ขอโกเทอร์เขียวพี่ชาย มีหมูดาบครบตากระพริบได้ลุ้นอีกไปได้ลุ้นอีก ได้ลุ้นอีกครับ โอ้กระเด็นน่ะเพื่อนกระเด็นน่ะ โอ้จบเลย คือถ้ากระเด็นคือจบเลยฮะ กระเด็นแล้วแบบสู้ไม่ได้อะคือจบ ไป ไม่ได้เกาเขียวเอ้ยไม่ได้โกเขียวครับคุณผู้ชม โอ้แต่ว่าเราก็ได้ King of Fighter ครบนะ โอเค โอเค เรียบร้อยครับหมดครับแต่ว่าเราได้ King of Fighter ครบทุกตัวคุณผู้ชมอัศวินของเราดูครับ นี่ ครบเลยนะครับครบเซต แต่เสียดายไม่ได้โกเทอร์เขียวนะครับแล้วก็เพชรผมหมดแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะเป็นสุดท้ายแล้วผมไม่เหลือเพชรให้เปิดแล้วครับคิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมสำหรับเกตบาปนะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับขอบคุณทุก follow ทุก subscribe ทุก donate ทุก share bit นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ